อันนี้ด้วยเหตุใดก็คือความชั่วนั่นเองบันดลบันดาล บุคคลผู้เกิดมาเขาสมบูรณ์ ทุกประการ อันนั้นเรียกว่าบุคคลผู้เขาเทความดีบันดลบันดาล ให้เกิดขึ้นมาด้วยความสุขความเจริญประการใดๆ อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ ได้เป็นมนุษย์แล้ว ได้พบปะพุทธศาสนา ปฏิรูปประเทศ ประเทศอันมีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์ มีศีลมีธรรม ตั้งแต่พระมหากษัตริย์เป็นต้น ผู้ที่ตั้งใจให้ไพร่